นะคะ ไม่ไม่ไม่
บ้างนะคะโอกาสหน้าเชิญใหม่
แต่ว่า ไม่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 กูไม่มี
ค่ะโอกาสหน้าเชิญใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ ขอโทษที่ดูแลไม่ทั่วถึงนะคะ
นี่คือส้มตำนะคะ
ไม่เป็นไร พอดีว่าผม
กินส้มตำ
อ่าดูแลสาขานี้
ทุกคนนะ
แต่ว่าผมไม่ค่อยได้มาที่นี่ครับผมเลยไม่รู้ว่าของอยู่ตรงไหนบ้าง
ส้มตำ เห็นไหมคะ
ขอโทษด้วยนะคะ
เห็นส้มตำไหมคะเนี่ย ส้มตำ
จะได้ ขอบคุณครับผมครับผมขอบคุณมากๆนะครับ
ส้มตำนะคะ เผ็ดมาก อืม อร่อยเลย อืม ส้มตำ มีกุ้งหรือเปล่าคะ
จ๋า
มีกุ้งไหม
กุ้งกุ้งไอ้กุ้งไอ้อย่างเงี้ยเหรอครับ มีมีอยู่นะครับของคุณลูกค้าใช่ไหมครับ
และ กุ้งไม่ใช่กุ้ง เขาเรียกอะไรนะ กุ้ง กุ้ง กุ้งต้มเหรอ
อ๋อกุ้งต้มไม่มีเลยครับ
ป้าดาคะ
หืม
เมื่อกี้สั่งอันนี้เพิ่มหรือเปล่า
หืม
เมื่อกี้ป้าดาได้สั่งคอหมูย่างเพิ่มไหม
สั่งไหม
เมื่อกี้ป้าดาได้สั่งคอหมูย่างเพิ่มไหม
อืม
หรือคือจะสั่งเพิ่มหรือว่าจะแบ่งกับหนู
อืม ไม่เป็นไรทำเถอะ
ครับ ต้องขอโทษด้วยนะคะพอดีว่าน่าจะลืมโจทย์ครับ ครับต้องขอโทษด้วยนะคะ
แม่ก็บอกว่าไม่ได้สั่งไหม
เปล่า
ป้าดาจะกินโชว์ค่ะ ป้าดาจะกินคอมกินโชว์ค่ะ กินไหมเนี่ยขนมจีนอ่ะ อร่อยนะ
ผมไม่ค่อยได้เข้ามาที่สาขานี้นะคะต้องขอโทษด้วยนะคะ
อ่ะตอน
พอดีว่ามีจะจะมีแต่น้องๆที่สาขาค่ะ
ตอนแรกจดถูกแล้วค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
กินให้หมดนะยะเธอ นี่เขาเรียก ส้มตำ ป้าดาเห็นเขากินแซ่บนะ ป้าดาเห็นเขากินนะ ทำไมมันน่าอร่อยจังเลยวะ <laughs> เรียกว่ากินโชว์ไหม กินแซ่บอ่ะ ขนมจีนแข็งมาก น้ำจีนแข็ง เดี๋ยวกินเป็นเลยแต่ไม่ได้เป็นคนลาว ที่โรงเรียนมีขายไหม
ไม่ค่ะ เอ๊ะหรืออาจจะมีหนูไม่ค่อยได้เข้าโรงอาหารเท่าไหร่
หืม บุตรแกไม่ต้องมากินกับฉันเยอะ อืม